อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเปิดกล่องกับเจ้า dinosaur อันนี้แองเกิลซอรัสมีสีเขียวและก็สีชมพู จะได้สีอะไรกันเอ่ยมาดูกันเลยแท้แท้เราได้สีเขียวมาครับ โอ้ก็ทำการใส่ฐานให้ครบนะครับฐานใส่ทั้งหมดสามก้อนนะครับแล้วทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนี่ก็จะ ฐานจะได้ไม่หลุดนะครับใส่หางไปตรงนี้นะครับปื๊ด ปึ๊บเข้าไปเปิดสวิตช์ตรงไหนตรงนี้ ไปเลยครับ โอ้นี่เอาตัวอื่นมาวิ่งเป็นเพื่อนด้วยนี่สีเขียวเหมือนกันเลยครับเป็นแก๊งเจ้าสีเขียว
Brachiosaurus.
นี่ดอกสุนัขโอ้นี่ครับสุนัขมีไฟด้วย
Dog.
โอ้แองกิโอซอรัสนี่งานดีมากเลย แต่สุนัขนี่มันจะ ถอยยากหน่อยโอ้ตัวนี้ก็ชนถอยเหมือนกันโหผมชอบตัวนี้มากเลยมันเป็นสีใสๆนะครับดู
Tyrannosaurus.
สิโอ้เปิดเลยปุ๊บเราจะวิ่งนี้ นี่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เนาะไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้
Okay.
นี่ครับ โอ้โหมีดนตรีด้วยนี่ elephant ช้าง ช้างครับช้าง มี baby elephant ด้วยโอ้
Elephant.
เป็นช้างน้อยช้างน้อยช้างตัว ช้างตัวน้อยโอ้ chicken ไก่ครับแม่ไก่ร้องกระตากกระตาก
Chicken.
อืมชนไปชนมาวิ่งวนไปวนมานะครับมีม้าหมุนอยู่ในกระตากกระตากด้วย ตัวนี้ก็เป็นเจ้าบูหรือเปล่า raptor หน้าตาเหมือนเจ้าบูหรือเปล่าโอ้
Okay.
น่าจะใช่ตัวนี้ก็เป็น elephant
Velociraptor.
ช้างโอ้ แล้วก็มีเจ้าคราววัวครับวัว
Cow.
อืม โอ้มีเจ้าม้าม้าโพนี่หรือม้ายูนิคอร์น แล้วก็เจ้า shark ปลาฉลาม โอ้ด้วยครับเป็น the gang มาเลย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย